สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ วันนี้เราอยู่กับคันนี้เลยค่ะ Toyota New Fortuner นะคะ สองจุดสี่ ขับ สอง ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาพิเศษนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ วันนี้เราไปรับชมรีวิวพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามากันสดๆร้อนๆเลยเนาะตัวหน้าของเขาจะเป็นตัวหน้านิวแล้วนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้ มีโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้าค่ะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี คู่หน้านะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ลูกค้าดอกยางแน่น ๆ เลยเนาะคันนี้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กขอบ ยี่สิบ แบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวในตัวมีให้นะคะ ตรงฝั่งกระจกทั้งสองด้านของตัวรถค่ะ แล้วก็ที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัว smart keyless แล้วเรียบร้อย แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันที่ภายในนะคะ ตัวภายในของเขาจะเป็นภายในสี two-tone แบบนี้เนาะ เป็น two-tone คุมสีน้ำตาลนะคะ สีดำน้ำตาล ตามสไตล์ของตัว สองจุดสี่ นั่นเองนะคะ มาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะ กระจกเป็นกระจกออโต้สี่บานแบบนี้นะคะ ระบบ central lock มีมาให้นะคะ มีมาพร้อมกับตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นั่นเองนะคะ ในส่วนของฝาหลังของเขาก็เปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume ได้ค่ะ ลด volume ได้รวมไปถึงรับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงแล้วใต้พวงมาลัยของด้านบนพวงมาลัยของเขาจะคาดเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ ส่วนตัวด้านเรือนไมล์ค่ะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเนาะรถเพิ่งเข้ามากันเลยนะคะ ลูกค้าตัวหน้าจอนะคะ นี่ลูกค้าไปเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอ Android แบบนี้นะเลยนะคะ สามารถเล่นกันได้สะดวกสบายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆ หรือว่า YouTube นะคะแล้วก็ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวแอร์นะคะ จะเป็นระบบดิจิตอลแบบนี้ทั้งคันเลยเนาะค่ะ แล้วก็มีตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดมาให้ค่ะ รวมไปถึงมีที่ชาร์จแบตให้สองรูด้วยกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าห้องโดยสาร ตัวระบบเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ออโต้เนาะที่มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้จะยังคงเป็นไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับเนาะอ่าแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับทิศทางได้หกระดับหกทิศทางด้วยกันนะคะ จะเป็นไฟฟ้าฝั่งคนขับ เพราะว่าตัวนี้ จะเริ่มต้นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ที่จะเป็นตัวไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ทางด้านหลังของห้องโดยสารของเขาค่ะลูกค้าประมาณนี้เนาะตัวภายในนะคะ จะเป็นภายในตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะคะ กระจกเป็นออโต้สี่บานนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ตัวเพดานของเขาก็เกลี้ยงๆแบบนี้เลยเนาะมาพร้อมกับตัวแอร์ราวด้านหลังสามตอนนะคะ แล้วก็ไฟห้องโดยสารนะคะ ด้านล่างนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้สองจุดด้วยกันนะคะ เป็นตัว ยู เอส บี ด้านบนหนึ่งรูแล้วก็ด้านล่างถูกแปลงมาเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านนะคะ ที่ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านนั่นเองนะคะ ยางอุตานิดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เองนะคะหยกหยิบมารีวิวให้กับลูกค้าในช่องของเราได้รับชมก่อนเพื่อนอีกเช่นเคยนะคะ ชุดยางอะไหล่ของเขาก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ แต่ว่าตัวดอกยางที่ได้มากับรถก็แน่นๆเลยเนาะคันนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้าด้านหลังของเขาก็ ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ถ้าพับเบาะเก็บแบบนี้ก็สามารถจุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยเนาะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะจุผู้โดยสารเนี่ยสามารถพับเบาะแถวสุดท้ายลงมาได้นะคะ ในส่วนของประตูหลังของเขาก็เปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเนาะด้านหลังของเขาจะมีเป็นตัวกล้องให้หนึ่งตัวด้วยกันนะคะ ตัวนี้ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ light guiding นะคะ เรียงเส้นกันแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว Fortuner นะคะ ลูกค้านี่นะคะให้ลูกค้าได้รับเห็นนะคะ รับชมสภาพของตัวรถหน้างานแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่คือสภาพรถที่รับเข้ามายังไม่ได้มีการบิ้วงานหรือ เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่นะคะมีประมาณนี้เลยเนาะ ทางด้านของฝั่งผู้โดยสารมีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ ก็อยู่ครบเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งนะคะ หรือว่าเป็นตัวเจ็ดที่นั่ง แต่ว่าเป็นรถหรู วี ไอ พี นะคะ อย่างเช่น Toyota Alphard นะคะ ทางเราตอนนี้สต็อกรถแน่นๆมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คันด้วยกันนะคะ สต็อกไว้ให้สำหรับลูกค้าสำหรับเทศกาลสงกรานต์นี้เลยเนาะสนใจติดต่อยกเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทางเราก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเส้นทั่วไทยแล้วก็พร้อมส่งทั่วไทยอีกด้วยเนาะยังไงหยกก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลารถสวยเข้ามาแบบนี้หยกหยิบมารีวิวให้กับลูกค้าทางช่องของเราได้รับชมก่อนเพื่อนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ